ที่โอปอลกำลังก้าวเข้าสู่แบบว่า journey ใหม่ครั้งนี้มันก็แสดงให้เห็นมากแล้วว่าคนเชื่อมั่นในโอปอลมากขนาดไหน รู้สึกว่ายังคงขอบคุณแล้วก็ดีใจอยู่เสมอที่อย่างน้อยมีคนเชื่อมั่นในตัวเรา แล้วก็เยอะมากขนาดนี้โอปอลมองว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายในชีวิตที่จะมีคนมากมายขนาดนี้ที่ไม่ได้เป็นครอบครัวเรา ไม่ได้เป็นพี่น้องเราไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทเรา บางคนแค่เจอเราผ่านหน้าจอด้วยซ้ำแต่ว่าเขารู้สึกเชื่อมั่นในความสามารถเชื่อมั่นในพลังแล้วก็ความเป็นตัวเราก็รู้สึกขอบคุณมากๆค่ะ
เราอยากให้คนใน generation เราที่เป็นรุ่นพี่เราเป็นรุ่นเราแล้วก็เป็นรุ่นน้องรุ่นลูกเราเขาได้ witness ด้วยตาเขาอะว่าประเทศไทยประสบความสำเร็จในปีนี้อะไรเงี้ย
อืม
ให้เขาได้มีอะไรให้ใจชื้นแล้วก็ให้พูดถึงกันต่อไปอีกเรื่อยๆกี่ปีกี่ปีให้เรามีความรู้สึกภูมิใจอะหนูแค่อยากทำให้
อืม อืม
โอปอเองก็สัญญาว่าจะสู้อย่างสุดความสามารถแล้วก็จะทำให้ทุกคนภาคภูมิใจค่ะ สุชาตาช่วงศรี Miss World Thailand